ของน้องนนท์หรืออะไรอย่างนี้ยินดีค่ะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้นะคะ 5 โมงเย็นนะคะตอนนี้ 24 นาทีค่ะกับชายคนหนึ่งนะคะต่อกันที่วาดไว้อ๋อค่ะคุณและคุณเท่านั้นปิดที่ Pink Venom นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จัด playlist ไป ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีฟ้ามันก็ตุ่นๆขุ่นๆเร็วมากมันก็ดูไม่เข้าช้ามากมันก็ดู หนืดๆถูกไหมคุณผู้ฟัง มัน เอาจริงถามว่าบรรยากาศแบบเนี้ยฟ้าอื่นๆแบบเนี้ย คุณรู้สึก ยังไงกับท้องฟ้าที่มันหม่น หรือมีละอองฝนน่ะคุณรู้สึกแบบโอเคชิล หรือ มันดูเศร้านิดๆบางทีมันก็อยากรู้เพราะว่าท้องฟ้ามันจะบอกความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะคุณผู้ฟังท้องฟ้าเนี่ยบอกมันจะทำให้เรารู้สึกอะไรได้วันนี้ฟ้าสดใสบางทีเราก็รู้สึกว่า มันเบาเหลือเกินเพราะฉะนั้นถ้าฟ้าสีนี้ถามจริงๆตอนนี้คุณรู้สึกยังไงแต่สิ่งหนึ่งอันนี้อ้อมขอบอกก่อน จะไปชวนเรื่องสินเชื่อบ้านแลกเงินเนี่ยมาพูดเรื่องนี้ก่อนพอมันเกิดสิ่งที่อากาศเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงถ้าคุณไปเล่นคอนเสิร์ตไปร้องเพลงที่คอนเสิร์ตมาคุณอาจจะรู้สึกเจ็บคอแล้วเราไม่แน่ใจว่าไอ้การเจ็บคอของเรามันเป็นยังไง เผื่อถ้ามันเป็นเรื่องของทอนซิลอักเสบวันนี้ก็ไปเห็นของ โรงพยาบาลจุฬานะคะเขาบอกว่า ต่อมทอนซิลเนี่ยคุณผู้ฟังมันอักเสบเฉียบพลันได้เด้อ มันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือว่าแบคทีเรียซึ่งโดยมากพบได้บ่อยในเด็กเล็ก นะคะเมื่ออายุมากขึ้นก็จะพบน้อยลงอาการมีอะไรที่มันดูสำคัญสำคัญไหมถ้าคุณเจ็บคอ กลืนและเจ็บ และกลืนลำบากอ่ะนั่นข้อหนึ่ง มีไข้ปวดศีรษะนั่นอีกข้อหนึ่ง <coughs> คำว่ามีไข้มันคือ 37.8 นะ ราวๆนั้น ต่อมทอนซิลโตบวมแดงก็คืออ้าปากดูคุณผู้ฟังที่โคนลิ้นเนี่ยบางคำว่าน่าจะเป็นแถวๆนั้นกรณีที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันจะมีไข้สูงและจะเห็นแบบจะเจอหนองเราอาจจะส่องเองไม่เห็นนะคุณผู้ฟังต้องไปหาหมอนะคะเราต้องพบแพทย์ แบบมันจะมีหนองบริเวณทอนซิลข้อแนะนำค่ะเขาบอกว่ารักษาสุขลักษณะที่ดีอยู่เสมอเช่น ล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหาร ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกันรวมถึงหลีกเลี่ยงการสัมผัสและใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีไข้และเจ็บคอไอจาม และถ้าเกิดว่ามีไข้สูงเจ็บคอมากกลืนลำบากแนะนำพบแพทย์ค่ะ และที่สำคัญไม่ควรซื้อยาปฏิชีวนะรับประทานเองหรือรับประทานยาไม่ครบตามแพทย์สั่งเพราะจะทำให้เกิดการดื้อยาได้เชื้อมันจะดื้อยาแล้วพออ่านอย่างนี้ไปปุ๊บมันเห็นอันหนึ่งอ้อมเลยรู้สึกอะไรรู้ป่ะ การที่แบบ ซื้อยาทานเองนั่นก็เรื่องหนึ่งวันก่อนเจอข่าว มีคนหนึ่งคนนะคะคุณผู้ใหญ่หนึ่งคนอยู่ๆก็เกิดอาการขึ้นมา แล้วก็ไม่มีใครบอกได้ว่าอาการนี้เป็นอะไรอย่างไร จนคนแบบหน่วยกู้ภัยก็ไป แล้วก็เช็คเขาก็มีวิธีเช็คของเขามันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะเขาก็เช็ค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  ปรากฏ จนได้คำตอบว่า อาการทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะเขาเป็นอันนี้อันนี้อันนี้แต่ประเด็นคือที่เป็นเพราะอะไรไปเอายาของคนข้างบ้านมากิน เพราะเล่าให้คนข้างบ้านฟังว่าอ๋อเป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นอาการแบบนี้คนข้างบ้านก็บอกว่าอ๋อเป็นเหมือนกันเลยเอายาไปกินสิจ้า ก็เลยกินยาของคนข้างบ้านสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาการเราอาจจะคล้ายกันแต่ในรายละเอียดคุณผู้ฟังเราไม่คล้ายกันก็ได้พอเอายาของคนข้างบ้านมากิน มันไม่ได้ตรงกับโรคที่เป็นและยานั้นมันก็ต้องมีผลกับร่างกายเรา ก็กู้ภัยก็มานะแต่ดีว่าตอนนี้ปลอดภัยเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราหวังดีต่อกันว่าแบบเฮ้ยเรารักษาอันนี้อยู่อาการอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้เอายานี้ไปสิบางทีมันไม่ใช่นะคะคุณฟังอันนี้มันต้องระวังจริง ไม่งั้นเราก็ต้องไม่มีคนไปเรียนหมอไม่มีคนไปเรียนเภสัชไม่มีคนไปเรียนอะไรอีกเยอะเลยทีเดียวเราก็จะเป็นหมอกันเองได้ต้องระวังนิดนึงถ้าถามว่าเข้าใจไหมอารมณ์ของคนในข่าวเนี่ยเข้าใจเลยเพราะอะไร บางทีเราก็จะได้ยินว่าเฮ้ยกินยาตัวนี้ดิอาการนี้มันต้องกินยาแบบเนี้ยบางทีก็เอ๊ะอาการเราเหมือนกันขนาดนั้นไหมวะแต่บางทีพื้นฐานเรารู้ไงว่ากินตัวนี้แล้วมันช่วยมันก็เข้าใจ แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นหนึ่งในประเทศที่ซื้อยากินเองง่ายๆนะถ้าเป็นประเทศอื่นบางทีเขาก็ไม่ได้ซื้อง่ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ พยายามสังเกตอาการแล้วคุยกับแพทย์แล้วถ้าไม่อยากไปโรงพยาบาลอยู่นี้ก็มีแบบโทรคุยอะไรกันได้อะก็ลองดูนะคะคุณผู้ฟังแต่ที่สุดแล้วรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมันจะช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งรักษาตัวทีหลังค่ะเพราะว่าอะไรเศรษฐกิจสมัยนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายการจับจ่ายใช้สอยอะไร